เรื่องเล่าก่อนนอน ตอน เงาในห้องแถว ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ อรวรรณสาวโรงงานเย็บผ้าอายุ ยี่สิบห้า ปี เช่าห้องแถวราคาถูกใกล้โรงงาน ห้องของเธอติดอยู่กับห้องของลุงสมาน ยามผู้เงียบขรึม ลุงสมานเป็นคนพูดน้อยแต่ก็มีน้ำใจ อรวรรณมักเห็นลุงนั่งเฝ้าประตูโรงงาน ใบหน้าเหี่ยวย่นไปตามกาลเวลา แต่ดวงตาของลุงกลับดูอบอุ่น อรวรรณรู้สึกสงสารลุงที่อยู่คนเดียว จึงมักซื้อขนมหรืออาหารไปฝากลุงเป็นประจำ บางครั้งก็แวะไปคุยด้วย ลุงสมานจะรับของจากเธอด้วยรอยยิ้มบางๆ และขอบคุณเธอด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆแต่ก็อบอุ่น เหมือนสายใยเล็กๆที่ค่อยเชื่อมโยงหัวใจของคนสองวัยเข้าด้วยกัน เหมือนตาและหลานที่แท้จริง หลายวันผ่านไป อรวรรณสังเกตเห็นความผิดปกติ ลุงสมานดูเงียบกว่าเดิม ไม่ค่อยออกมาหน้าห้อง แม้แต่เสียงเดินก็แทบไม่ได้ยิน อรวรรณเริ่มเป็นห่วง เธอจึงลองเคาะประตูห้องของลุง แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เธอลองเคาะห้องอีกหลายครั้ง ก็ยังเงียบ ความกังวลเริ่มครอบงำ อรวรรณคิดว่าลุงอาจจะป่วย เธอจึงตัดสินใจไปแจ้งกับเจ้าของห้องแถว แต่เจ้าของห้องแถวกลับบอกว่า ไม่เห็นลุงสมานมานานแล้วนะ ด้วยความเป็นห่วง อรวรรณจึงตัดสินใจลองเปิดประตูห้องของลุงดู ประตูกลับไม่ได้ล็อก เธอค่อยๆเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้เธอเข่าแทบทรุด ลุงสมานนั้นนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง ร่างกายเริ่มแข็ง ใบหน้าซีดเซียว ดูเหมือนว่าลุงจะเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน อรวรรณตกใจมากจนพูดไม่ออก เธอรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หลังจากที่ตำรวจตรวจสอบแล้ว พบว่าลุงสมานเสียชีวิตด้วยสาเหตุทางธรรมชาติ ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแม้แต่นิดเดียว ความกลัวของอรวรรณเริ่มต้นจากเงาแวบๆในมุมห้อง แต่ค่อยๆพัฒนาไปสู่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นไม่ใช่แค่เงา แต่เป็นเสียงเพลง เพลงไทยโบราณที่ฟังดูแล้วเศร้า ดังขึ้นในยามวิกาล เฉพาะในห้องของอรวรรณเท่านั้น เพื่อนบ้านคนอื่นๆไม่ได้ยินเสียงนี้เลย อรวรรณพยายามค้นหาต้นตอของเสียงเพลง แต่หาอย่างไรก็ไม่พบ ยิ่งเธอพยายามเสียงเพลงก็ยิ่งดังขึ้น ยิ่งน่ากลัวมากขึ้น จนเธอแทบจะไม่กล้าหลับตานอน นี่มันอะไรกันเนี่ย เสียงเพลงนี้มันมาจากไหน อรวรรณ ช่วยฉัน เสียงกระซิบของลุงสมานยังคงดังอยู่ แต่ไม่ใช่แค่เสียงกระซิบ บางครั้งอรวรรณก็เห็นภาพสะท้อนในกระจก ไม่ใช่ภาพสะท้อนของตัวเอง แต่เป็นภาพของลุงสมาน ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเศร้าหมอง ภาพนั้นจะหายไปทันทีที่อรวรรณหันไปมอง เหมือนเป็นภาพลวงตา แต่ความรู้สึกหวาดกลัวนั้นเป็นของจริง ลุง ลุงสมาน ภาพสะท้อนของลุงสมานปากขยับ แต่ไม่มีเสียง ความทรงจำของอรวรรณไม่ใช่แค่เลือนลาง แต่เริ่มมีบางส่วนที่หายไป เหมือนมีใครมาลบความทรงจำบางอย่างของเธอออกไป เธอเริ่มฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าสวย แต่ดวงตาเศร้า ผู้หญิงคนนั้นดูคุ้นเคย แต่อรวรรณจำไม่ได้ว่าเคยเจอที่ไหนมาก่อน เธอรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับลุงสมานและความลับบางอย่าง อรวรรณคุยกับเพื่อนร่วมงาน ฉันฝันแปลกๆ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากแต่ดูเศร้า เหมือนเคยรู้จักแต่จำไม่ได้เลย เพื่อนร่วมงาน ลองนึกดูดีๆ อาจจะจำได้ หรือลองไปหาหมอดูไหม เผื่อจะช่วยได้ อรวรรณเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับลุงสมานและพบตำนานท้องถิ่นเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เล่าขานกันว่า บ้านหลังนี้เคยมีเหตุการณ์สลดใจเกิดขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ อรวรรณเริ่มเชื่อมโยงเรื่องราวต่างๆเข้าด้วยกัน ผู้หญิงในฝัน ตำนานท้องถิ่น และลุงสมาน ทุกอย่างดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกัน ยายจันเพื่อนบ้าน บ้านหลังนี้เคยมีเรื่องเศร้าๆเกิดขึ้นนานมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งตายอย่างน่าอนาถ คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่าวิญญาณของนางยังวนเวียนอยู่ อรวรรณ แล้วเกี่ยวข้องกับลุงสมานยังไงคะ ยายจันกล่าว ฉันก็ไม่รู้หรอก แต่ฉันเคยเห็นเงาผู้หญิงคนนั้นเดินอยู่แถวนี้ตอนกลางคืน ภาพหลอนของลุงสมานเริ่มรุนแรงขึ้นไม่ใช่แค่เงา แต่เป็นภาพที่ชัดเจน และผู้หญิงในฝันก็เริ่มปรากฏตัวขึ้นในโลกความเป็นจริง เธอปรากฏตัวเป็นเงา บางครั้งก็เป็นภาพที่ชัดเจน เธอพยายามสื่อสารกับอรวรรณ แต่ก็ไม่สามารถเข้าใจกันได้ อรวรรณเริ่มรู้สึกหวาดกลัวและหมดหวัง คุณเป็นใคร คุณต้องการอะไรจากฉัน ช่วยฉัน ช่วยด้วย เพื่อนร่วมงานแนะนำให้อรวรรณไปพบหมอผี หมอผีบอกว่า วิญญาณของผู้หญิงและลุงสมานกำลังต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาถูกผูกติดด้วยกัน มีความลับบางอย่าง หมอผีทำพิธีกรรมและช่วยเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ ความจริงที่น่าตกใจ คือลุงสมานเป็นคนทำร้ายผู้หญิงคนนั้น และวิญญาณของทั้งสองจึงวนเวียนอยู่ด้วยกันจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย หมอผีกล่าว วิญญาณทั้งสองผูกติดกันด้วยความผิดบาป ลุงสมานทำร้ายผู้หญิงคนนั้น และวิญญาณของเขาก็ไม่ยอมไปไหนจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย อรวรรณกล่าว แล้วฉันจะช่วยพวกเขาได้ยังไงคะ หมอผี ต้องทำพิธีกรรมเพื่อปลดปล่อยวิญญาณทั้งสองและให้พวกเขาไปเกิดใหม่ ในคืนหนึ่ง อรวรรณฝันถึงลุงสมานอีกครั้ง ในฝันนั้น ลุงสมานบอกกับเธอว่า เขาไม่ได้ต้องการทำร้ายเธอ แต่เขาต้องการให้เธอช่วยเหลือบางอย่าง ลุงสมานบอกให้เธอไปที่ห้องของเขา และค้นหาบางสิ่ง อรวรรณรีบตื่นขึ้นมาและตัดสินใจไปที่ห้องของลุง เธอพบกล่องไม้เก่าๆ ข้างในมีจดหมายและรูปถ่าย จากจดหมายและรูปถ่าย อรวรรณได้รู้ความจริงว่าชีวิตของลุงสมานและความลับที่เก็บซ่อนไว้ หลังจากที่อรวรรณรู้ความจริง เธอก็รู้สึกโล่งใจ และความหวาดกลัวภาพหลอนก็ค่อยๆหายไป เหมือนลุงสมานได้ปลดปล่อยเธอแล้ว